เมื่อเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา วันนี้มีเมนูใหม่ ผัดมะระขี้นกใส่ไข่ใส่แหนมค่ะ เมนูนี้เกิดจากคลิปก่อนที่รีวิวแหนมไปค่ะ เห็นเขาเอาแหนมมากินกับมะระ แล้วปรากฏว่าอร่อยมาก วันนี้เลยเอามะระขี้นกมาผัดใส่ไข่ใส่แหนมดูบ้าง หั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ใครทนความขมไม่ไหว เอาไปคลุกๆเกลือก่อนได้ค่ะ ลดความขม แต่แจงชอบแบบขมๆค่ะ แหนมป้าย่นที่ซื้อมาเยอะเลยค่ะ ยังอยู่ จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แบบพอดีคำเลยค่ะ กระเทียมแจงใช้สองแบบ แบบหั่นแบบนี้เอาไว้โรยแล้วแบบทุบๆ เอาไว้ผัดใส่น้ำมันให้หอมแบบนี้ค่ะ วันนี้ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ พอไข่สุกประมาณ 70% เราก็จะเอามะระขี้นกของเราที่หั่นไว้ลงไป ปรุงรสแค่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ผงปรุงรส ผัดไปผัดมาพอแค่ให้มะระสุกค่ะ จากนั้นก็จะโรยกระเทียมที่เราหั่นซอยเป็นแบบนี้ ตามด้วยแหนมเลยค่ะ โคเลไปโคเลมา พอใกล้สุกนะคะ ก็จะโรยพริกไทย ตามด้วยเหล้าจีนเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ พอจะยกลงใส่พริกชี้ฟ้าที่หั่นแฉลบแบบนี้ คลุกเคล้าอีกรอบปิดแก๊สเลยค่ะ เตรียมพร้อม ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย เวลาเราเอามะระขี้นกมาผัดๆแบบนี้ค่ะ เขาจะมีความแบบว่ากรุบๆ ยิ่งเวลาเราทานนะคะ ตักใส่ปากหนึ่งช้อน ตามด้วยแกล้มพริกขี้หนู 1 เม็ด อร่อยกรุบๆแบบสุดๆ ใครสู้ความขมไหว กดเซฟแล้วไปทำตามกันเลยค่ะ